เจริญธรรมเจริญพรท่านผู้ชมทุกๆท่าน ที่ให้เกียรติเปิดคลิปธรรมะวัดเจดีย์ รับชมรับฟังธรรมะ ในยามค่ำคืนเช่นนี้ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่าน ญาติมิตรที่อยู่ใกล้อยู่ไกล อยู่ภาคเหนือ อยู่ภาคกลางอยู่ภาคใต้ หลายท่านอยู่ภาคอีสานครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคน พร้อมที่จะเรียนรู้ธรรมะ นำไปประยุกต์ใช้กับตัวเราครอบครัวเรา หรือกับคนที่เรารัก เพื่อให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เพราะความสุขเป็นเป้าหมาย ในการอยู่ร่วมกัน ความเห็นอกเห็นใจความเข้าใจความรู้ใจ และการรู้จักทำใจ จะช่วยให้เราอยู่กับคนอื่นได้อย่างมีความสุข เพราะชีวิตเราก็มีสองบุคคลครับที่เกี่ยวข้องกับเรา ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ ประการแรกก็คือตัวของเรานี่แหละ แต่เราก็ต้องดูแลตัวเราให้ดี ทางด้านร่างกาย วาจาและก็จิตใจ แต่เมื่อคนเราพัฒนาตัวเองให้ดีแล้ว ก็จำเป็นจะต้องปรับตัวเราให้อยู่กับคนอื่นได้ จะเรียนสูง มียศมากเงินเดือนเยอะ แต่อยู่กับคนอื่นไม่ได้นี่ มันน่าสนใจนะท่านผู้ชม มันน่าหนักใจนะฮะ อยู่ร่วมกับคนอื่นไม่ได้เนี่ย มันเราต้องมาเรียนรู้ที่จะอยู่กับคนอื่นให้มีความสุข อยู่กับพ่อแม่ได้ อยู่กับเพื่อนได้ หรืออยู่กับที่ทำงานได้ หรือบางทีมันต้องอยู่คนเดียวบ้าง ก็ต้องอยู่ให้ได้ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ธรรมะประยุกต์ ที่จะมาเล่าให้ท่านผู้ชมทั้งหลายฟัง เรื่อง รักผู้อื่น ความรักนี่สำคัญนะ ทุกคนรักตัวเอง เราหิว เราก็หาอาหารรับประทานหิว ก็หาน้ำดื่ม ง่วงเราก็นอนพักผ่อน เหนื่อย เราก็พักผ่อน เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยรักตัวเองเป็นที่หนึ่งท่านผู้ชมทั้งหลาย แต่การที่เรารักตัวเอง ก็อย่ากลายเป็นว่าเป็นคนใจแคบเกินไป รับคนอื่นไม่ได้ร่วมกับคนอื่นไม่ได้สมาคมกับคนอื่นไม่ได้ อย่างนี้ เราต้องปรับจิตปรับกายปรับใจกันแล้วละ วันการรักผู้อื่นเนี่ย เคยมี ลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า ทูลถามว่าข้าแต่พระศาสดา คนเรามีชีวิต เพื่อใคร พระองค์ก็ทรงตรัสว่า เรามีชีวิตเพื่อตนเองบ้าง และก็ต้องมีชีวิตเพื่อคนอื่นบ้าง จะว่าแต่คนเดียวเลยเพื่อตัวเราเองทั้งหมดก็ไม่ใช่ จะว่าเพื่อผู้อื่นเลยทั้งหมดก็ไม่ใช่ แต่เราก็ต้องมีประโยชน์เป็นส่วนตนก่อน ให้เต็มที่ ความรู้ความสามารถ ความมีฝีมือความเชี่ยวชาญความชำนาญ ในการทำงานทำกิจกรรม หรือสร้างอาชีพสร้างรายได้ พัฒนายศศักดิ์ตำแหน่งตัวเองนั่นหมายถึงเรารักตัวเองแล้ว เมื่อเรามีความรักตัวเองแล้วเนี่ยเราก็ต้องเผื่อแผ่ไปถึงผู้อื่น การที่คนรักผู้อื่นได้เนี่ยเป็นคนที่มีหัวจิตใจที่ประเสริฐ เป็นคนที่มีจิตใจสูงส่ง ตลอดถึงรัก สรรพสัตว์น้อยใหญ่ รักสิ่งแวดล้อม หรือแม้กระทั่งรักสถาบันก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับ รักผู้อื่นมีอะไรบ้างวันนี้มี4ข้อย่อๆพอเข้าใจ ประการแรกรักพ่อแม่ พ่อแม่เป็นกลุ่มคนที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุด เพราะท่านให้กำเนิดเกิดชีวิตเรา ให้ชีวิต ให้การเลี้ยงดู ให้การอบรม ให้การสอนสั่ง ให้ความรัก ให้ความอบอุ่น ให้ความปรารถนาดี และก็เลี้ยงเราตั้งแต่เล็กๆจนกระทั่งเติบโตเป็นหนุ่มสาว เป็นวัยกลางคนหรือหลายท่านก็เป็นผู้สูงวัยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรักพ่อแม่ให้เป็นท่านผู้ชมทั้งหลายคำว่ารักพ่อแม่ให้เป็นคือทำให้เย็นกายเย็นใจ ให้พ่อแม่เย็นกายคำว่าเย็นกายก็คือไม่รุกลี้รุกรน ไม่วิตกเครียดกังวลกับลูกหลาน อันนี้เย็นกายคือนั่งก็สบายนอนก็สบาย นึกถึงลูกหลานแล้วมีความสุข ให้ท่านเย็นใจ คือได้รับเรื่องดีๆจากลูกจากหลาน จากคนที่ท่านรักจากคนที่ท่านปรารถนาดี ประพฤติตัวเป็นลูกดีหลานดีทำงานดีมีความสำเร็จ ถามสรุปทุกข์สุขดิบไปมาหาสู่เยี่ยมยามถามข่าว โทรถามไถ่ แค่ถามก็รู้สึกดี ถ้าจะให้ดีก็ แบ่งเงินให้ท่านใช้บ้างเพราะพ่อแม่เราไม่มีกำลังจะไปทำงานแล้ว หรือยิ่งช่วงสถานการณ์อย่างเงี้ย เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่รายได้ก็ค่อนข้างจะไม่เต็มที่ แต่เราก็ต้องแบ่งท่านปันท่าน เพราะพ่อแม่เราต้องกินจ่ายใช้ในชีวิตประจำวัน ค่าน้ำค่าไฟก็ต้องใช้จ่าย ค่าภาษีสังคมฌาปนกิจศพทำบุญสุนทานก็จำเป็นต้องจ่าย ค่าโทรศัพท์ที่ต้องติดต่อประสานงานพูดคุยกับลูกหลาน ก็จำเป็นต้องจ่ายท่านผู้ชมทั้งหลาย หรือบางทีท่านต้องใช้ในการซื้อปัจจัยสี่เพื่อจะดำรงชีวิตท่านที่อยู่ร่วมกับลูกหลานได้ก็จำเป็น มันรักท่านต้องรักที่กายท่าน ดูแลกายท่าน รักท่านรักที่ใจของท่าน พ่อแม่เป็นคนที่มีใจประเสริฐ ท่านผู้ชมทั้งหลาย นะนึกถึงส่วนดีมีค่า พ่อแม่เป็นบุคคลที่สำคัญ ในหลักพุทธศาสนาท่านทรงสอนว่า พรหมาติมาตาปิตโร บิดามารดาเป็นพรหมของลูก เป็นครูบาอาจารย์ของลูก เป็นเพื่อนที่ดีของลูก และเป็นเพื่อนเล่น เป็นคนรับใช้ที่ดีของลูกด้วย นะเพราะฉะนั้นท่านเป็นอะไรดีหลายๆอย่างในชีวิตเรา เราต้องรักท่านเคารพท่านให้เกียรติท่าน ที่สำคัญก็ต้องมีความซื่อสัตย์จริงใจกับพ่อแม่ของเรา ประการที่สองรักพี่น้อง หลายคนอาจจะมีพี่ แต่ไม่มีน้อง นะฮะอาจจะเป็นแค่สองคนพี่กับน้อง ฉันเป็นน้องละคุณเป็นพี่ประมาณนี้ก็เรียกมีแต่พี่ บางคนมีทั้งพี่ทั้งน้องก็เป็นคนกลาง บางคนมีพี่หมดเลยเป็นคนเล็กก็นับเขาเกิดก่อนเป็นพี่ใช่ไหมครับ หรือบางคนเป็นพี่ก็มีแค่น้อง หรือบางคนก็เป็นลูกโทนมีคนเดียว <laughs> เป็นทุกอย่างเลยทั้งพี่ทั้งน้องอยู่ในตัวคนเดียวกัน เพราะฉะนั้นคำว่ารักพี่น้องเนี่ย โบราณสอนว่ารักกันเป็นพี่ดีกันเป็นน้องปรองดองเป็นมิตรใกล้ชิดเป็นญาติ รักกันเป็นพี่เป็นน้องกัน อย่าโกรธเกลียดกันนานอย่าน้อยใจกันนาน นะอย่าถือทิฏฐิมานะในทางไม่ดีมิจฉาทิฏฐิเกินไป อารุ่มอร่วยใจเขาใจเรา บางทีพี่กับน้องมันกระทบกระทั่งกันนะท่านผู้ชมทั้งหลาย นะบางคนไม่พูดกันเลยพี่กับน้อง คนเราต้องมองกันในแง่ดีเขาดีเราดีมันก็มีส่วนผิดบ้างเป็นธรรมดา มันไม่มีใครทำให้เราถูกใจทุกเรื่องหรอก ก็มองส่วนดี พี่อย่างน้อยก็มีส่วนดีให้เราเห็นเรารู้เราทราบ น้องก็มีส่วนดีให้เรารู้เห็นทราบ และได้รับน้ำใจเหมือนกัน ให้มองกันในแง่ดีเราจะเห็นสิ่งที่ดีๆอย่ามองกันในแง่ร้ายมันจะเห็นสิ่งที่เลวร้าย นะเพราะฉะนั้นรักพี่รักน้องเนี่ย สำคัญ พี่หรือน้องคนไหนที่มีฐานะมียศมีศักดิ์มีรายได้เยอะ ก็แบ่งปันพี่น้องคนที่เขามีน้อย แต่พี่น้องที่ถูกแบ่งปันก็ต้องมีน้ำใจมีความอดทนขยันขันแข็งรู้จักพึ่งพาตัวเอง ไม่ใช่เขาช่วยสงเคราะห์แล้ว ก็กลายเป็นว่าไม่พึ่งตัวเองเลยไม่พัฒนาตัวเองเลยกลายเป็นชาวเกาะเกาะพี่เกาะน้องเกาะพ่อเกาะแม่กินก็ไม่ดี เพราะฉะนั้น ต้องเป็นพี่น้องที่พึ่งพากันได้ ช่วยกันได้สงเคราะห์กันได้ให้อภัยกันได้ ไปมาหาสู่เยี่ยมยามถามข่าวกันได้ ประการที่3รักผู้อื่นคือรักเพื่อน แน่นอนเรามีเพื่อนท่านผู้ชมทั้งหลายไม่มีใครไม่มีเพื่อนหรอกครับ อย่างน้อยสุด เพื่อนที่ทำงาน โต๊ะใกล้กันฝ่ายเดียวกันหน่วยงานเดียวกัน นะบริษัทเดียวกันองค์กรเดียวกันชุมชนเดียวกันเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมบ้านอยู่ในชุมชนซอยเดียวกันหมู่บ้านเดียวกันคุ้มเดียวกัน เพื่อนเรียน หนังสือ เคยทำกิจกรรมร่วมกันทำการบ้านร่วมกันทำโครงงานร่วมกันเล่นกีฬาร่วมกัน หรือทำกิจกรรมในเชิงวิชาการร่วมกัน เพราะฉะนั้นคนเรามีเพื่อนเยอะแยะท่านผู้ชมทั้งหลาย เพื่อนกัลยาณมิตรคือเพื่อนที่ร่วมทำบุญสุนทรทาน อย่างนี้เป็นเรื่องดีครับ เพราะคำว่าเพื่อนเนี่ยถ้าเราคบเพื่อนดีชีวิตมีแต่กำไร ได้สิ่งดีมีความสุข เว้นจากการคบเพื่อนไม่ดี เพื่อนไม่ดีนี่เล่าให้ฟังนานละ เพื่อนไม่ดีโบราณว่า ห่างลิงห่างวอกห่างวา ห่างเพื่อน พาลคนพาราร้อยพันแสนโยชน์ไกลมากไกลมาก มันคนไม่ดีไม่เกี่ยวข้องเลยเป็นการดี ในทางหลักพุทธศาสนาท่านบอกว่าขึ้นชื่อว่าคนพาล ไม่เห็นเลยเป็นการดีท่านผู้ชมทั้งหลาย สอง เมื่อเห็นแล้วอย่าพูดด้วย เป็นเรื่องดีคนพาลนะ สาม ถ้าจำเป็นจะพูดพูดให้น้อยที่สุด นะ เพราะฉะนั้นให้เกี่ยวข้องให้น้อยที่สุด หรือสุดท้ายก็ปฏิเสธ เพราะว่าการคบคนพาลเนี่ยมงคลมันไม่เกิดขึ้นท่านผู้ชมทั้งหลายในมงคลสูตรท่านผู้ชมเคยฟังเนาะ อาจจะไม่ได้ยินพระสงฆ์ท่านแปลให้ฟังเท่าไหร่ ในมงคลสูตรที่พระนิยมสวดในงานมงคลทั้งหลายเนี่ยก็เรียกมงคลสูตรหรือที่ญาติโยมรู้จักก็คือมงคล38ขึ้นบทแรกเลยท่านผู้ชมทั้งหลายว่าอาเสวนาจะพาลานัง การไม่คบคนพาลเป็นมงคล ไม่คบนะฮะ และอีก37ข้อตั้งแต่บัณฑิตานจากตั้งแต่คบบัณฑิตไปจนกระทั่งนู้น ข้อที่38นั่นคือมงคลที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่เราไม่ไปคบคนชั่ว ไม่ไปนิยมไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุน ไม่ไปหาโทรหานัดแนะเพราะคนไม่ดีนะครับคนชั่วชีวิตเราจะมัวหมอง คบคนดีชีวิตเราจะมีสิ่งดีเงินงานความรักสุขภาพการแก้ปัญหาที่ดีเกิดขึ้นจากคนดีครับ ต่อมา รักผู้อื่นก็คือรักครอบครัว คำว่าเมื่อมีครอบครัวแล้วต้องรัก ทุ่มเทเสียสละ ความสะดวกสบายส่วนตัวเพื่อมีเวลาดูแลครอบครัวคือลูกหลาน ญาติผู้ใหญ่ในบ้านพ่อแม่ภรรยาสามี ก็ต้องรัก ให้ใกล้เคียงหรือเท่าเทียมกัน ดูแลให้ทั่วถึง อย่าให้บกพร่อง อย่าให้มากกับคนนี้อย่าให้น้อยกับคนนี้ให้พอดีกับทุกๆคนเรียกว่ารักครอบครัวครอบครัวก็จะอบอุ่นมีเวลาให้กับครอบครัวทำกิจกรรมภายในครอบครัว ด้วยความรักด้วยความเข้าใจ ด้วยความเห็นอกด้วยความเห็นใจเพราะฉะนั้นเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วมีอะไรก็ปรึกษากันคุยกัน ได้ปรึกษากันได้เตือนกันได้เบรกกันได้และสำคัญอย่าลืมชมกันบ้างให้เกียรติกันบ้าง ก็จะเป็นมงคลกับชีวิตและสำคัญอย่าลืมชวนกันไปทำบุญสุนทรทานเพื่อสร้างบุญสร้างบารมีลดช่องว่างในครอบครัวนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมรับฟังคลิปธรรมะจากวัดเจดีย์ขอบุญบารมีจงรักษา คุณธรรมในเมตตาจงคุ้มครอง ให้ท่านผู้ชมทั้งหลาย สุขภาพดีทั่วหน้าเจริญพร